หนังแต่ตัวที่หนังนั้นมาดู
โซซี่ไม่ได้อยู่บ้านงั้นจะเก็บเก็บเข้าห้องเลยไหม เอานะ ไม่ต้องป้อนแล้วค่ะพี่ตาไม่ต้องให้กินอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวขนมหวานไม่ต้องกิน
มาแน่
ให้กิน ต้องกินในนั่งให้รับรอง ตัวโซแม่แม่กินแล้ว
นี่
กินได้อยู่นั่งเรียบร้อยแบบนี้
อยากเอานะ
ได้ได้
นะ
ปล่อยน้องเดินก็ได้แล้วก็ป้อนเอาอย่างนี้มันอยู่ไม่นิ่งเป็นลิง แล้ว เราไปเดินเดินแล้วก็ป้อนข้าวไป
ไปที่ต้องพาไปดูน้ำไปค่ะนะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ออยโบ้มาด้วย
ตรงนี้พอนะเพราะว่าเข้าใกล้ไม่ได้
โมเน่เขากินเรียบร้อย โมเน่เขากิน เออโมเน่เขากินเรียบร้อย
กินด้วยได้ไหม
ไม่ได้
อยากกินกันได้ไหม
ได้
เอา
ต้องนอนกับยายก็คือ
โม โมเน่เขากินเรียบร้อย
เขานอนกอดยายแล้วเขาบอกยายโอ้โหนอนนี่หน่อย ยายก็ไปโอ้โห
ไม่ใช่ โมเน่นอนกับแม่
นอนใครขึ้น
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆไม่นั่งแบบนั้นนะโป๊กนะคะ คอยดูซิมันจะมีเด็กโป๊กคนหนึ่ง สมจริงได้คำหนึ่งได้ปะ พี่ตุ้ยต้าจับน้อง เข้าหลังเลย เดี๋ยวแม่จับ เห็นปะเห็นปะเห็นปะเดี๋ยวจะไปหยิบแตงโมไหม อ่ะปล่อยปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
บายบาย
ปล่อยให้มันโขกไปไม่เป็นไรค่ะพี่ต้า
โอเคเลย
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ
แล้วก็พ่อป้าเดี๋ยวเขามาส่งกับพี่ส้ม พี่ส้ม
นี่เขามาส่งมาส่งด้วย
กินอันนี้ได้ไหม
โอเคเดี๋ยว
อยากกินอันนี้
กินสิ
อันนี้ ไม่กินอ่ะ ไม่บ้าบ้าน
ได้ได้พ่อ
มันทำผู้ใหญ่อ่ะ
ช้อนเขาอยากกินช้อนเพื่อน
อันนี้ต้องเบบี
อยากเอาช้อนผู้ใหญ่เหรอ
ดันไม่เอาดันด้วย
แล้วจะเอาข้าวไหม
เขาอยากกินข้าว
อันนี้
เอาข้าวใส่นี้นะ
ว้าว
โอเคอื้อไป อย่าไปใกล้ตรงนี้มากเดี๋ยวหัวจะโผล่รู้ไหม
ว้าวโซ เออเลยเหรอ
เออกลางลานไปเลยลูก อืม อุ๊ย โอ้โห นี่นี่ใช้อย่างนี้นะ นี่นะ มีดเอาไว้หั่น หั่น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  แล้วกิน
บ้าบ้าโอ้
หนูจะไปไหนอ่ะ
ไปเที่ยว
เที่ยวไหนดีคนนี้
ดูเสร็จแล้วพี่ส้มก็จะบอก
อยากดูตัวอะไร
ดูดูอะไร
เออไม่มองไม่มองปล่อยเป็นส่วนตัวปล่อยเป็นส่วนตัว เออไม่มอง
<laughs> กินเลย
ป้อนคำหนึ่งก่อน
พ่อนั่งพ่อนั่งด้วยไหมนั่ง
กินขนมไปแล้ว
จะได้สูงสูงไง นั่งตักพ่อนะ นี่นี่พ่อจะนั่งนี่ไงรอตรงนี้เลย
เดี๋ยวไปเอาคอนเฟกใส่นมมาดีกว่า
นั่งตักป้าดูดู อันนี้ อะไร
จะขออนุญาตวางด้านตรงกลางให้นะ เย็นใช่ไหมพี่ เย็นโอเค
พี่ต้มไปเอานมใส่คอนเฟกให้หน่อยดิ มันหลอกเด็กนิดเดียว คอนเฟกแล้วก็ เม็ดเม็ดอะไรหน่อยก็ได้รู้จักปะ
มัมมัม
เหมือนกันเดิม
แยกด้วยมันก็ได้ใส่อะไรมาในถ้วยหนึ่งแห้งๆก่อนแล้วก็อีกถ้วยหนึ่งนม
จะกินหรือเปล่า
ตากินเยอะ
แล้วเมื่อกี้ไปปลุกพ่อทำไมบอกว่าหิวข้าวอ่ะ
กินอันนี้
อันนี้กาแฟจ้ะ
กินน้ำมาอ่ะกินน้ำ น้ำลูกหลานนะ กินน้ำ
เวลากินน้ำต้องเรียกใครคะ
บ้า
ข้าวน้ำหน่อย
อันนี้ยันอะไร
แว่นอะไร ลองดูซิแว่นอะไร
มีตรงนั้นอีกเดียว
แดดมันร้อนนะลูก
จมอยู่อย่างนั้นใช่ไหม รถไหนป้า
เขาใส่เองอย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวป้อนข้าวอย่างเดียว กินไส้กรอกไปคนละสองอันละ
แล้วนี่อะไรล่ะจ๊ะ
เอาน้ำมันนี้
น้ำนี้มันกาแฟอ๋อ
กิน
พี่ไปกดไปกดน้ำนี้นะ
แต่น้
เฮ้ยเด็ก
เอาเอาน้ำเย็นไหม
เอาน้ำเย็น
เนี่ย ได้ปะ
โอน
น้ำส้มไหม
เดี๋ยววิ่งเล่นแล้วก็กินข้าว
ได้นะ
อ่ะลองดูชิมน้ำบิ๊กหรือน้ำแม่ลองดูกินนะ
ได้นะ
รอก่อนใจเย็นอ่ะกอดอกกอดอกรอ ยิ้มหวานให้กล้อง
พัชชา
นับเลข นับดังๆไม่ให้นะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ด
เออ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
ยี่สิบ
โอเค
ยี่สิบ
เออ
การแดกน้ำยาก
บิ๊กพี่ขอพี่อันหนึ่งโอ้ได้แล้ว
เอาน้ำส้มปะ
ไม่เอา
มันหลก
เออเห็นแล้ว
สองกล้องหรือว่าเธอ
มันหลก
เอาได้ปะ
ไม่เป็นไรก็เป็นข้าวต้มไง
ไม่เป็นไรบุกได้
เอามาอ้ำอ้ำ
เอาให้ต้องก่อนนะ
ก็บอกอยู่ให้กินขวดน้ำแต่ขวดเด็ก มันหกทุกเวลาแหละ
มันหลก
มันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
วิ่งเล่นนะ
โอ้
เอาข้าวอีกไหม
โอ้โอ้
เอาอันนี้ทิ้งเลยนะเพราะมันหก
ไม่เป็นไร วางเอาไว้ทิ้งกินจานอื่น
โอ้โอ้
แต่เขาเลยให้กินในขวดไงเพราะเราเป็นเด็ก เราเป็นเท่านี้
นี่
เด็กยังกินอะไรไม่เป็นไง
ก็มีอันใหม่จ้ะ
อันใหม่
ใช่
อันนี้
อันนี้อันนี้อันเลอะน้ำน้ำหกอันนี้
เหลือเน่า
อันนี้
อันนี้ยังไม่เลอะอันนี้กินได้
อันนี้
อันนี้ก็กินได้เนี่ย
อันนี้
อันนี้ก็กินได้
อันนี้
อันนี้กาแฟพ่อ
พี่ใหญ่
อันนี้
อันนี้กาแฟพ่อนะครับ ย่ำ
มาค่ะพี่ต้ม คอนเฟกไหมแม่เลยค่ะมาเลยคอนเฟก
อืมไม่ยินพ่อจุ๊บนะ
and นมนมนมกินคำหนึ่งแล้ว
ว้าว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 จ๋อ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 
กินคำหนึ่งน้ำไม้ป้อน โซด้วย กินคำหนึ่งมาเอ้ยเด็ด กินคำหนึ่งหรือยังคะ
อยู่หัวประเทศ
รับรางวัล
เสร็จแล้วบอกให้พวกนี้จะพาไปห้องน้ำไปไหม
แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
ถ้าจะเอาอีกมาบอก
เต็มตูดเนี่ย โอเค
โซอื้อนานจัง
ไม่ได้ไม่ใส่ก็คัน
เอา
จบต้องกินข้าวใหม่ค่ะไม่เป็นไรอ่ะกินข้าวอีกคำหนึ่งแล้วก็มาเอาค่ะให้สองอัน
โอเค
รางวัลอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องรอให้ข้าวในปากหมดก่อนดิพ่อ เดี๋ยวให้ชิ้นใหญ่เลย
ได้ล้างอื้อเฉยๆไม่อาบน้ำ <laughs> ล้างอื้อเพราะว่าจะได้สบายใส่นี่ล้างเครื่องผ้าใบ
อ๋อ
อ่ะ
ครับเดี๋ยวไปถึงห้องน้ำที่ส้ม
เดี๋ยวไม่มีรางวัล
จุ่มไหมจุ่มนมไหม
เฮ้ยมีนมด้วย
จุ่มนมไหม
ได้
เอา
รู้แล้วมากินคอนเฟลกไหม
อ่ะ
ออกไป
อ่ะไม่หมดในปากไม่หมด
ออกไป
นางก็กินในปากให้หมดก่อน
อุ้ย มือเลอะเนี่ยเห็น มือโซฟี่เลอะเปล่าดูดิ เลอะไหม อุ้ยอุ้ยสวยจังเลย
จะไปไหนที่บอก
ที่ยังไม่มีเล็บเลยที่ยังไม่มีสีเลย
ให้กิน
มาไหมใครจะกินปลาต้องโก
หนูโซเอาคอนเฟกไหมลูก
อุ้ย
โอเค นะนี่โต อ้ำ อ่ะพ่อ ข้าแต่ข้าไปคำหนึ่งแล้วมารับคอนเฟก
อืม
นี่นี่นี่ไงให้สองชิ้นเลย อ่ะเดี๋ยวแม่ป้อนเองไอตัวนี้ ไอตัวนี้มันขึ้นทุกวัน ไอตัวนี้ เออต้องให้ถึงมือแม่ สองชิ้นบางวัน
ตัวแม่เหรอแม่
แม่
แม่ใจดีเหรอ แม่เป็นยังไง แม่เป็นยังไง
พูดให้มันเข้าหูตอนเช้า
มาแล้ว มันจะกินเลยจะไหมไหม
กิน
ไม่หรอก ไม่หรอก
ตัวไม่ได้กินเลยข้าว แต่ว่ากินไปแล้วกินฮอทดอกสองขนมปังสอง วันนี้โซด้วยคนละสอง ข้าวแบบไม่ค่อยได้กิน
อืมแล้วส่งเขาแหละ
อันนี้
เอาอีกไหม
เอาเอาใส่นมมาเลยเดี๋ยว
นมเลยนะ
เดี๋ยวตักป้อน
นมอยู่ไหนนม
เอาเอาไปอีกคำหนึ่งแล้วก็จะให้จานใหญ่บิ๊กโด โอ เอ็ม จี
เดี๋ยวแม่ทำเดี๋ยวแม่ทำขนมให้กิน เดี๋ยวแม่ทำขนมให้กินจ้ะ
ทำให้กิน
นี่นี่นี่
เคยกินไหมเนี่ย
ข้าวคำสุดท้ายแล้วลูก
ชีวิตมันลำบากเนาะแต่พูดว่าคำสุดท้ายเพิ่งเริ่มมา อ้าปาก บิ๊กเออมันใช้ลีลามันใช้พลังงาน
กินแล้วเก็บข้าวเลยเก็บข้าว
ไม่ต้องกินบิ๊กเอานี้ไป บิ๊กเอานี้ไป อืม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 มันจะไปแยกอะไร เออ
เดี๋ยวหลอกเงิน
โอ้ย เฮ้ยมันน่ารักอ่ะทุกคน โอ้ยมันเป็นฝรั่งอ่ะ
เดี๋ยวใช้ช้อนตัก
ยะ
ใช้ช้อนลูก
ฉันเห็นว่าเธอจะอ้าข้าวทิ้ง เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอทุกคน รถดีตรงนี้แหละ
ช้อนมาดิ เอาหรือไม่ได้ให้ไม่ได้ให้เขากินใช่ปะ
เออเดี๋ยวให้เขากินปลอมๆเอาช้อนอื่นอันนี้ป้อนข้าวอยู่ อ่ะอ่ะตอนนี้ไป
ได้กินได้มาแม่แม่เองมั้ง
ไอ้ไอ้ไอ้
นี่ตอนนี้ รู้จักว่า คอนเฟกเบรกแตกอ่ะ
กินข้าวด้วยเรา
คอนเฟกโมเน่ชื่ออะไรนะลืม
เบือกแบบ
ไม่ใช่
โกลเด้น
โกลเด้นไบต์
ก็บิ๊กเดียว
อ๋อเขายังไม่ให้บอกนี่หว่า
ไม่รู้ตัวไม่ได้ว่าน้องโตน้องโตโยนยาไป
อืม
โยน โยน โยนยาเมเลยไม่ทัน น้อง ผมรู้รู้ ยาลดไปแล้ว
อยู่ว่าล่านไปแล้วนะครับ
มาล้านไปได้ในอูมเยอะ
อืม
ตัก
ตะไคร้
ไม่รักกัน
เออ
รักยาย
เอาไหมกินไหม
รักยายรัก
ค่ะลูกยายรู้แล้วนอนกอดยายทุกคืนก็ว่าแล้วก็ว่าก็ว่าเพื่อแต่ว่านอนกับยายทุกคืน
<laughs>
มามาเพื่ออะไรนะมาเพื่ออะไรนะ นอนนอนได้นะ ใช่นอนกับยายทุกคืน แม่ต้องนอนระวังไว้มันเทวานเตียงมันได้จริงแต่ไม่ต้องเตียงใช่ไหม
ไหม
ซึ่งไม่เอาผ้าขนหนูอัดไปตรงกลางตัวข้ามือมันลงได้ซึ่ง
อืม
ถ้าคือบ้านไม่นอนกลางซึ่งไม่ได้เลยแต่ก็กลางใช่ไหมซึ่งไอ้นี่คือว่าเมย์ต้องระวังว่าเอาหมดอัดออกโซ่ก็นอนได้มันนี่นอนได้เมย์ไปนอนตรงกลางไม่ได้
อืม อืม เอาไปปลือเดี๋ยวมาคืนนี้ไม่บอก
เอาได้ไหม
ไม่เดี๋ยวมายอมมาคนเนอะ
ไม่พลื้นอนได้แต่คือเมย์ต้องระวังว่ายายก็เอาหมดอัดหัวเตี้ยคนล้น
อืม
เลื่อนไปชิดกำแพงฝั่งหนึ่งก็ได้
นุ่มกรอบด้วยไหม
เออ
เดินเตียงใช่ไหมเออได้ได้ได้
ทำให้เขา
เด็กเด็กนอนนักวันนี้ไม่ได้นั่นได้ตั้งแต่เมย์กลัวว่าเออ เพื่อเพื่อเที่ยวว่าอีกแต่เตียง
เออเออ
เมื่อคืนนอนสบายไหม
นอนสบายเอ้ยกินคอนเฟกไปแล้วอ่ะผมกินฝรั่งผมกินครัวซองผมกิน
นับตั้งแต่ลงเตียง
คอนเฟกลูก
แต่มันนั้นไม่รู้ทึกลองต้องดึงมันนี่ม้อนดึงรัดแอปรัด
ได้ไม่ต้องไปแนะนำคนอื่นตัวเองกูชีวิตตัวเองมันจะแก้ปัญหาได้
ไม่ดึงแม่ละพอแม่ดึงมันนี่โย่ดึงไอ้อ้วนล้นไงอ้วนล้น
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เดี๋ยวฟังเสียเวลา
เออเสียเวลาได้เลยแม่ดึงมันนั้น
พี่นอนอีกห้องนึงยังสั่นสะเทือนแม่งไม่ใช่พลังงานเสียงกับพลังงานสั่นอ่ะ งง
แต่ว่าแม่รับพอเลยแม่ไม่อยากรู้ได้นี่แม่ไม่รู้แล้ว
เอาผลไม้ให้หน่อยดิ
คือดึงแบบนี้อีก
บิ๊ก
แบบไอ้
เขานอนไกลไงนอนอีกเตียงหนึ่ง
เขารู้สึก
หันไปยาวเดี๋ยว
ไม่ใช่เขารู้เรื่องเราก็รับคนนั้นดอกดึงให้เรื่องไปเลยเนี่ย ที่กูว่าแบบนี้นะ
บิ๊ก อืมกินผลไม้
ใช่จริงไม่ไม่อุ้มมัน
อ๋อ เอาอะไรครับ
อยากกินผลไม้
ผลไม้ ตรง
แม่เราไม่อยาก
รักได้ทุกคนเลยนี่
อยากได้ลูกโป่ง
ที่สุดเลยไหม
วันนี้ไปดูอัลปาก้ากันนะ
เออ
วันนี้ไปดูอัลปาก้านะ เดี๋ยวได้ไปดูอัลปาก้ามันไม่มันมันไม่แปรงฟัน
ต้องไล่กี่โมงนะ
อืม
ตั้งแต่ดูอัลปาก้าฟันมันดำ
ไปเลยไปกี่โมงเดี๋ยวออกกี่โมงอ่ะ
ออกสิบเอ็ดโมง
เออแล้วในห้องก็ได้นะ ในห้องห้องนอนอะ
เดี๋ยวก็น้องสู่ไหมก็กินข้าว
สิบเอ็ดโมงเลยเหรอไม่เอาเดี๋ยวมันเสียเวลา
เราแยกกันอยู่แล้วไง
อืมเสียเวลา
เออเดี๋ยวตามไปกัน
แกตามไปแกเน็ตแป๊บเดียว
จะเข้าไอ้นี่ปะจะเข้าเลยเขาใหญ่ปะ
ไม่เข้า
ไม่เข้า
อุทยาน
ใครเขาเข้ากัน
เออรู้
มีมีแต่จาไหม มึงตามไปไหนรู้มีอะไรได้ไม่เลย
เขาบอกมี night night tour ด้วยนะ ให้ไปกลางคืน
ไปดูสัตว์เหรอ
อืม
ไปปะล่ะ
ให้ไปอะ นอน
วันนี้กินเก่งจังวันนี้
วันนี้เขากินอาหารฝรั่งเขากินโคซองเขากินอะไร
วันนี้กินเก่งจังวันนี้
ไอ้อ้วนเขาไม่ได้กิน processed food นะ
เพิ่มผลไม้ได้ปะ
อ้วน
เอ้ยนี่กินได้
แม่ผลไม้ได้ปะ
อ้วนเบื่อแกงต้ม
ซีเรียล
เอาไหมน้องเดี๋ยวไม่
กินเดียว
แม่ลองกินได้หรอ
ธัญพืช
เป็นบวช
เอาไม่เอาไปตกยางนะ
มีประโยชน์
มีประโยชน์
นะจ๊ะ
นะ
อร่อย
อร่อย
โมได้กินทุกอะไร
แม่ดู
เอานมอีกไหมแม่เติมให้
เอาอีก
เอาอีกหนึ่งช้อนค่ะ
โอ้โหสุดยอดอ่ะกินกันเก่งมากอ่ะ เอาแบบกรอบๆด้วยปะ
กับ
เออ
เอากรอบๆด้วยนะให้แม่เบิ้ลเลยนะ
กรอบ
โอ้โหรางวัลไป
แดดมันเข้าหน้านี่หว่า
ว้าว
ใช่ ป้อนน้องโตด้วยตะขอข้าวด้วยโตกินฮอทดอกกินขนมปัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เลย ให้เขาไปกินข้าวกัน
กินครัวซองโซขอข้าวห้าคำ โซไปไปล้างอึครับ นั่งเก้าอี้ยังไม่อยู่นิ่งสักวินาทีเลยทุกคนเลย
จะได้อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ
โตไปห้องน้ำอ่ะ
โมเน่
โมเน่กินคอนเฟกอ่ะ
แม่
ฮะ
แม่
แม่ก็กินข้าวเพราะเดี๋ยวเวลากลับห้องแล้วไม่มีอะไรกินเรา กินให้มันหายเป็นภาระคนอื่น เออบ้านหลังนี้มันตรง building เลยสวย
นี่กินเก่งจังอ่ะ
หลังนี้นั่นแหละ
เออเออ
จำเพนท์เฮาส์ข้างบนได้ปะที่พานอันมานอนอะที่มีสระว่ายน้ำอะ
จำได้ จำได้จำได้นี่ อืมอืมนั่นแหละ
ริมสุดอะ
อืม เราเห็นเลย เราเหลือรูปโซซี่ ไหนมาชนกันมา
ร้อนไหมโมเน่ มันร้อนอ่ะ
เอ้าเราไลฟ์เอ้าเราไลฟ์ช่องผิด
อันนี้ช่องอะไร
ช่องโซโมเน่ ไอ้อ้วน แม่นึกว่าไลฟ์ช่องแม่ก็ว่าทำไมวะ
ทำไม
ก็ไม่ทำไมก็ทำไมเข้าไปโซโมเน่มันไลฟ์สดอยู่วะ งงใครไลฟ์วะ ทุกคน
Good morning. Good morning.
มาลูกมามา
พี่พี่
โซมากินคอนเฟกครับนั่งข้างพ่อไหม
How are you?
นั่งพ่อพ่อไหมน้องโซเป็นเม็ดอะไรนะแม่อยากรู้จัง
ไม่ทราบแต่ข้าวมากินเลยไป
เป็นเปิ่นเปิ่น
ไปกินกินตรงนู้นก็ได้กินตรงนู้นเลย
แพ้
ไม่ใช่อ๋อได้ได้กินเออ
น้ำมูกหรือเปล่า
ไอ้ก็กินได้ตรงนู้น
เออกินตรงนู้นเออ
ไปกับคนก็ไปกับเขาหยิบไป
How are you?
กินอะไรเด็ด
อ่ะโซกินคอนเฟกไหมครับ
อันนี้ขนมครกครับพอขนมครกครับ
อ่านั่งกับยายไป อเมริกามันนั่งกับทุกเลยพอมันยังอยู่อยู่เน่ง
ได้ได้ค่ะ นะ ลูกมามา อืม
ยับมาเก๋ๆกันนิดเลย
เนี่ยต้องหงุดหงิดดิว่าแต่จ้า
ยายต้องวอดเสีย
เดือดเรีย
อะไรนะ อะไรนะโมเน่
กบฏ
กระโปด
เอ้ยกินด้วยได้ไหม
ไม่ใช่ จุด
เจอ
เอ้า
เดี๋ยวไว้เลย
นี่นี่เดี๋ยวที่กินนมครก นี่ไม่ใช่เลยมาอยากกดนะ
เป็นเจ้า
อ๋อตัวนี้
เนี่ยก็เอาเลิกกินนะกินเหมือนเลย
กินข้าวเลย
ตัวที่กินข้าวเลย
เอาช่วยแบ่งเหรอช่วยดิ
อ่าแล้วแม่มีของโตดูแม่มีอะไรโซดู
ทางโซซี่อยู่นี่จับ
ฮะ เอาดูอ่ะ
ไม่เอาจริง
นี่โซ
ไปกินน้ำก่อน
กินน้ำ
กินน้ำก่อน
นี่ไงน้ำเธอนี่ไงเธอจะเอาแบบไหนอะถือสองมือแม่สอนอะ
เอาเนื้อ
อ๋อน้ำของผู้ใหญ่เดี๋ยวหกเมื่อกี้ไม่ได้นำหกไปแล้ว
อะไรวะ
น้ำดูสินะ
นี่ไงครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเรา
ไม่ได้น้ำอันนู้น
น้ำแบบโน้นแม่แม่สั่งห้ามเก็บไปแล้ว
กินน้ำ
นะโน้นนี่เขาจะเอาแบบขวดเด็กแหละ
อ่านี่นี่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังครับ
ชื่ออะไรนะ
เขาจะเอาแบบขวดเด็กแล้ว
ตัวเด็ก
ที่กินผลไม้ไหม
เดี๋ยวเอาตัวเด็ก
นี่ไงทื่ออยู่ไงขวดเด็ก
นี่ก็เด็กนี่ก็เด็กอ่ะ
ตัวเด็ก
ขวดเด็ก
ถึง
ถือไม่ได้เดี๋ยวแตก
มาอย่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 าจะว่าอย่าจะว่า
ถ้าจะกิน
ผลไม้ไม่อร่อยเลย
อ่ะอย่า อืม อ่ะอยากกินมันดีกันนะนี่ชนกันชนกัน อืม
โตดูแม่มีอะไร
อืม
ว้าว
เอาไหมเอาไหมกบกบ
มันกรอบๆอ่ะ
เอาวางไว้
อืม
ดูอีว่าหนองยอนี่หนองเนี่ย
เอาป้อนข้าวไปคำหนึ่งแล้วรับรางวัล
ได้ได้เอาเอาคำนึงคำนึง
อันนี้ต้องกิน
คำเดียว
เอเจ้า
คำหนึ่งก็จบ
ไม่ทำ
ไม่จำก็ไม่ต้องกินไม่ยาก ไม่ยาก
ชื่ออะไรอะไรนี่
เอาเอาอันนี้
อะไร
เอาเอาอันนี้
อันไหนชี้มา
แตงโม
แตงโม
อ๋อ
เอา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  ทำได้ทำได้ชิ้นใหญ่เลยยายชิ้นใหญ่เลยยาย ยายชิ้นใหญ่เลย
เอามังกร
แก้วมังกร
แก้วมังกรนี่เขารู้จักด้วย
เอามังกรลูกเอามังกรแล้วลูก
เอาเอาเอาเม็ดออกด้วย
ไม่ได้เอาเม็ดเอา
อันนี้ใช่ไหม
เอานี่
เอาแก้วมังกรแล้วเอาเม็ดออกนะ
เอานี่เอานี่
เอานี้เอาอันนี้เอาอันนี้
เอาเลยลูกเอาเลย
เอาเอาเอาแตงโม
โอเคไปเลย
แตงโมอ่ะ
แตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
อย่าบาดองเพลงอยู่เราแต่แรกไงจัดคน
แตงโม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 
แต่แม่จ๋า
เก็บเม็ดก่อนเอาเก็บเม็ดก่อน
โคตรปวดหัว
หนาวหนาว
โซ่เป็นเม็ดอะไรนะแม่อยากรู้จัง เหมือนเป็นแค่ไอ้นั่นปะข้าวข้าวอ่ะ หรือว่าเป็นพื้นอะไรขึ้นมา
เป็นผื่นเป็นผื่นมันแพ้อะไรสักอย่าง
เออ
ผื่นเป็นได้
เป็นซิวข้าวมันมัน
แม่ด้วยนะ
ไม่จริงนะ
อืม เหมือนผื่นข้าวอ่ะไอ้ผื่นซิวข้าว
กินดูกินได้ไหม
หนาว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 
อันนี้จะเห็นไหมอันนี้อะไร
มีอะไรบ้างเหรอชี้แม่ดูสิ อันนี้อะไร
มือมือ
อะไรนั้น
เมลอน
มือ
อ๋ออะไร
มือจาน
มังกร
อันนี้มือจานอันนี้มือจานอันนี้มือจาน อันนี้มือจาน
อันนี้อะไร เมอะไร
เมลอน
เมอะไร
เลย
อะไรเดี๋ยวไปอาบน้ำเออกินมาเลยอ่า ไปอาบน้ำ
เบบี้ ไหนเบบี้
ขายพี่อะไร
อันนี้บี้อะไร
ผมไม่รู้จักเขาค่ะ
ไปถามเขาดิ พี่ชื่ออะไร ถามดิ
อันนี้บี้ชื่ออะไร ชื่ออะไร
พอแล้วไปเรียกกำกันนะพอแล้วไปเรียกกำกัน พอแล้วไปเรียกกำกัน
ในตาช็อกโกแลตสีเหรอวะ
อืม
เขาไม่ได้เอาช็อกโกแลตมันจะเป็น ขายช็อกโกแลตอยู่ฝั่งข้างหลังแม่หรือปะ
อะไรจ๊ะ
มันจะเป็นช็อกโกแลตที่เอาไว้อ๋อซ้อนไปแล้วปะ
ใช่
เออบิ๊กทำให้หน่อยดิ ไม่ได้กินเลย
เอาอะไรอ่ะพี่
อ่ะใช่
ใส่ครัวซอง
ใช่ใส่หัวซองไม่ทานเนยใส่ทานสตรอเบอรี่
ได้ ไปอีกเม็ดนั่นน่ะ
โอ้
อันนี้
กินได้เม็ดกินได้
โอ้โหดูดิ
ไม่ได้
กินได้
เออ
ดูดูที่ดิ
พ่อไม่รู้เหรอเนี่ย
เคี้ยวเคี้ยวเอาลูก
ดูที่ดิ
แม่ดูนี้เอาแม่
อะไรลูก
ทำยังไงนะ
ทีนี้โรคเลยดูดิ
เราที่จะกินทั้งวันแหละ
แม่กินได้ไหม
เราที่กินขนมปังไปกี่ชิ้นแล้วล่ะ
แม่กินได้ไหม
กินไม่ได้ครับ
อันนี้กินได้ไหม
กินได้จ้ะเนื้อกินเลยกินเนื้อเลย
อันนี้
ถ้าเจ้าอีกบอกแม่นะ แม่บิ๊กไปหยิบมาให้
แต่ บอกกูเลยดีกว่ายังต้องบอกกี่รอบแล้ว ให้บอกกี่รอบแล้ว
อ๋อคือต้มทูน่าไปไหนอ่ะ
เอาก่อนไหม
เราจะไปดูอัลปาก้าไหม แต่แล้วพ่อคะ
จ๋า
พ่อพ่อตามใจแม่ไหมเนี่ย
ตามใจ เดี๋ยวพาไปดู
แล้วพ่อพาแม่ไปใช่ไหม
ใช่
พาแม่ไป
ไม่น้องโดน
ถามดูสิ
ออกก่อนนี่แบบนี้
พ่อขา
จ๋า
แล้วเดี๋ยวตอนที่ไปถึงอ่ะ ขออยู่ไปใกล้ๆอัลปาก้าได้ไหม
ได้
เฮ้ย
ถ่ายลองโทรกันไหมโทร
เกินภารกิจอีกแล้วอ่ะเขาแค่เนยกับสตรอเบอรี่เขาไม่ได้
ช็อกโกแลตมาทำไม
ปากก้า
อะ
กูนึกว่าช็อกโกแลตมึงหยิบช็อกโกแลตมาทำไม
แม่อย่ามา
โตไปไหม แล้วโตขอพ่อหรือยัง
ครับไปไปครับ
พ่อตามใจไหมถามดู
ไปแล้วไปเลยได้ไหม
ตามใจ ก็พาไปนี่ไง
เหรอแล้วให้ดูใกล้ๆหรือเปล่า
ให้ขี่เลย ขี่อัลปาก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวได้แต่งก่อนไหมแต่งก่อนดีๆไหม
เดี๋ยวให้แม่ไป
แต่งดีๆไหมเดี๋ยว ฮะ ให้ยายเป็นก่อนดีๆไหมหรือว่าให้มา
อ๋อคือถ้าไม่ต้องไปแปลงก็แบบ ฮะ เฮ้ย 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 รับเร็วรับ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  แล้วพ่อพาพาใครไปบ้างเหรอ พาแม่ไป
แม่ เราไม่รู้ว่าลูกจะไปหรือเปล่า
ไปหรือเปล่า
ใครเป็นลูก
แม่
มันไม่เป็นลูกเหรอโซอะ
ไปลูก
ไปลูก
กันนะลูกโตโตบอก
ไปทางรถจอดตรงนี้นะ ก่อนเรียบอยู่
จะไปก่อนใช่ไหมคุณแจโอเค
ผมต้องทำงานนะ
ตกแล้ว
บอกก่อนไปทุก
เอาแก้วมังกรไม่ไม่ไม่ถูก
แกะแกะเม็ดแก้วมังกรด้วยนะลูก
มึงไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวไม่ไม่
เอ้า
ไม่กินได้ลูกไม่กินได้
ไม่กินได้
อืม
ไม่อร่อย อร่อยมากมาก
อร่อยนะมัน
อืม
อันนี้นี่กับโคเลย
ข้าวดีกว่า
อร่อย
อือหือ พ่อกินข้าวโมเน่แล้วนะ
เอาใหม่ลูก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา
อันใหม่
อืม
เอาอันใหม่
เอาใหม่ไปเลย
เออพี่ตา
เอาอีกไหม
ได้เป็นข้าวลูก
พี่ดม
ทั้งสองคนแล้ว
ไปไหนไปไหน
อยากพี่ตา
ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนไม่รู้
อยากพี่ดม
ปล่อยเดินไปไปปล่อยเดินมา ปล่อยเดินเลยไปให้รีแลกซ์ ไปเดินแถวนี้ไป
อันนี้ไงนี่ไงนี่ไง
อ่าพ่อก็ขึ้นมา
หาใคร
ดูเล่น ดูเล่น
เอาไม่เอาไปเอาไปเดินเล่นก่อนได้
เดินเล่นไป
ลงไปเดินเล่น
ต้องไปเดินเล่นก่อน
อ๋อไปเดินเล่นก่อนอ่ะไปไปไป
เออ
ไปเดี๋ยวยายดูให้ไอ้พอได้กินข้าวไป อ๋อเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอา
เรากินก่อนไหมล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เอาอีกเอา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 อืมอ่ะ
พ่อไม่มีตังค์
พ่อมากินข้าวมา
ตรงนี้เอาไว้กินข้าวเก็บไว้ เอาเล่นเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายพ่อเก็บไว้ดีกว่า เดี๋ยวมันหาย
ค่ะลูก
กินข้าว
อ๋อเก็บไว้กินข้าวพรุ่งนี้นะเดี๋ยวมันต้องใช้เวลาเข้าเขาไม่ให้เข้า
อ๋อได้ได้ยายจด โมเน่ระวัง
เดินดูทางดิไอ้อ้วน โอเคทุกคนไปก่อนนะ